ค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราช่อง
ArtTeach Channel ค่ะ
ไม่มีการเตรียมเติมอะไรก่อนเลยนะ
ไม่เตรียมไม่เตรียม
อันนี้ก็คือมาเรียวว่าก็อย่างที่รู้กันว่าเพื่อนไฟเนี่ยก็เป็นช่วงที่จะเอาเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกันสนิทกันนะครับมาทำความรู้จักกับทุกๆคนแล้วก็มาทำกิจกรรมด้วยกันแหมบอยยิ้มอีกแล้วนะ EP นี้
ก็ต้องยิ้มทุก EP ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวเองเลยดีกว่าอ่ะตัว
สวัสดีครับชื่อเซนนะครับมาจากคณะเภสัชครับปี3ครับผม
รอบก่อนหมอรอบนี้ค่ะ
เอ้ยใช่รอบก่อนหมอฟันรอบนี้เภสัชจะบอกว่าเซนเนี่ยก็อยู่ในแก๊งเดียวกันกับพวกบักเจบักไอซ์บักเดือนเวรทั้งหลายนะครับ
รอบก่อนหมอไป
ใช่รู้จักกันหมดรู้จักกันหมด
แก๊งเดือนเวร แก๊งเดือนเวรเขาเรียกว่าแก๊งเดือนเวรมึงแก๊งเดือนเวรมีแต่หน้าตาอย่างเงี้ยมีแต่หน้าตาดีๆอย่างเงี้ย
เอาเหรอ มีกันเยอะไหมอ่ะ
ไม่แต่ผมดีสุดแล้วนะถ้าแก๊งเดินเวร
โอ้
เอาจริง
ชอบชอบ
ชอบเอาเริ่มกันที่คำถามเรียนคณะเภสัชสาขาอะไร
คือจริงๆเนี่ยมันมีสาย
โอ้จริงจังมาก
แต่ว่
เออ
พี่ถามจริงจังมาก
าอ้าวตอนนี้เราต้องให้สาระนิดนึงใช่ไหมโอเคโอเคอ่ะเลือกจริงๆอ่ะตอนปี4เทอม2ตอนนี้ผมปี3ยังไม่ได้เลือกครับก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่ปี1จนถึงตอนเนี้ยยังไม่มีสายครับผมเราต้องเรียนเหมือนกันทุกอย่าง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะสาระ อ๋อ
อ๋อเรียนเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันใช่ใช่
อีกอย่างกูก็ลืมคำถาม <laughs> เภสัชเนี่ยเรียนยากไหม
ผมว่าค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งความเข้าใจ
ก็หมออะมึง
เออใช่ก็หมอเออ
เออมันต้องใช้ความเข้าใจเราต้องใช้ความจำด้วยเพราะเราเรียนเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคน
ต้องจำชื่อยา
ใช่ครับผม
ซึ่งถามว่าถ้ากูกับมึงไปเรียนนั้นเป็นไปได้ไหมพลอย
ตายเพราะว่าแดกยาผิด
ทำไมถึงมาเลือกเรียนเภสัช
ว่าที่บ้านผมอะทำร้านยาเหมือนผมเกิดมาแม่เอาไปเลี้ยงด้วยอยู่ร้านยาอะไรเงี้ยต่อแตะอยู่ใน
คือ
ใคร
ร้านยา
แม่ก็เป็นเภสัชใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยแบบ
ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอะ
ใช่เห็นมันตั้งแต่เด็ก
อยู่กับครอบครัว
ใช่โอเคเภสัชแม่งเลย
มึงแต่ว่าจะเรียนเภสัชได้ก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวอย่างเดียวนะมึงก็ต้องฉลาดด้วย
เออ ไม่แต่เห็นสองคนน้องๆที่แบบครอบครัวทำงานแล้วก็เนี่ยอย่างกูแม่เนี่ยพ่อแม่เป็นพยาบาลพ่อก็เป็นอยู่ในเภสัชแต่ก็ไม่ได้สายนี้เลยเพราะว่าไม่ชอบอ่ะมัน
ใช่ ครอบครัวทำงาน เหมือนกูเลย ใช่ ใช่มึงเหมือนกูเลย
เหมือนมันเจอแต่เด็กก็แบบอะไรอะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันแล้วแต่คนจริงมึงมันแล้วแต่คนจริงๆนะมึงนี่ก็พ่อแม่ครูกูไม่อยากเป็นเลยจ้า
นับถือ เออ แต่ก็เรียนครูอยู่นะเออ
ใช่แต่เรียนครูนั่นนี่แต่ไม่อยากเป็นครูแล้วนี่
เภสัชมันมีกิจกรรมอะไรไหมแบบพวกรับน้องอะไรพวกเนี้ย
กิจกรรมที่ประทับใจเหรอของผมเชียร์กลางครับของคณะเชียร์กลางของคณะ
ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้
เชียร์กลางมีแยกของคณะด้วยเหรอ
เอาของมึงไม่มีเหรอ
เชียร์คณะเชียร์คณะ
มีไหมวะ
อีเวนของมึงไม่มีเหรอ
เออก็มีเออมีอยู่นี่หว่ามันนานแล้วเอ้ย
มี มันแยกคณะอยู่ไหน
ปีหนึ่งอะอีดอกปีไหนล่ะเออ
โอเคโอเคนอกจากกิจกรรมอันนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นแบบจำเพาะเจาะจงพูดปุ๊บรู้ปุ๊บเป็นเภสัชอะไรเงี้ยกิจกรรม
กิจกรรมใช่ไหม
กิจกรรม
มีพวก
แพทย์ศาสตร์สีอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อแพทย์ศาสตร์เป็นของแพทย์
เอ้า
อ๋อหลายรอบแล้ว
มันไม่ได้รวมกันเหรอ
ไม่รวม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 
นะตัวนี้หลายรอบ
เหี้ยกูละ
รอบที่แล้วก็ถาม
ใช่เราเดี๋ยวนี้กูก็ถามกูนึกว่ามันรวมกันไง
ไม่ได้รวมครับแต่ว่าถ้ามีกิจกรรมที่รวมกันนะมันจะมีกิจกรรมคอมเมดเป็นวิชาพี่
คอมเมนต์หรือเปล่า เอาเหรอ
ใช่มันเป็นวิชาที่เราต้องเรียน
อ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ใช่นั่นเป็นวิชาแต่ว่าถ้ากิจกรรม MDDTRX เป็น Music Festival
คือเหี้ยแล้วอ๋อมิวสิก
มันเป็น Music Festival ที่จัดตรงศาลาเดิมอ่ะพี่
อ๋อ
ใช่ที่จะเป็นพวกมีหมอเภสัชมาเล่นวงดนตรีนู่นนี่นั่นกัน
กูจำได้แล้วกูเคยไปดูพวกน้องๆอยู่ทีนี้เรื่องมีความรู้ผ่านไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อันนั้น
หมดแล้วเหรอความรู้หมดแล้วเหรอ
หมดเอาแล้วมึงเราช่องเรามันไม่มีสาระอะไรหรอกอย่าไปเอาสาระกับเรามาก
โอเคอ่ะได้
พี่ดีแล้วผมหมดแล้วความรู้ผมมีแค่นี้มีแค่นี้
หมดแล้ว
มีแค่นี้
เตรียมมาแค่นี้จริง
อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่สาวๆหลายคนก็น่าจะอยากรู้หรือว่าหนุ่มๆ ให้พี่พลอยเป็นคนถามดีกว่าพี่พลอยเป็นคนถาม
โอเค โสดไหม
ตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะใช้สิทธิ์ข้ามได้นะ
ๆอ๋อไม่สนนะครับ
เฮ้ ทำไมมาทุกเทปต้องคนมีแต่เจ้าของ
ทำไมมีแต่คนไม่สูงเธอ
มีแต่คนมีเจ้าของหมดแล้ว
คบกันมานานยัง
ถ้าคุยก็ประมาณ5 เดือนครับแต่ว่า
อย่าเขินอย่า
อืมแสดง
ถ้าคบ
เขิน
ว่าเพิ่ง
เพิ่งคบครับเพิ่งคบ
อ๋อเพิ่งคบเป็นแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไร
อ๋อเพิ่งคบ มาก่อน
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนใช่คนละคณะกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนในคณะ อ๋อเพราะว่ารอบที่แล้วคณะเดียวก
ปีเดียวกันไหมปีเดียวกันไหม
ัน
ปีเดียวกันครับปีเดียวกัน
รอไหม
เดี๋ยวพี่ผู้หญิงผู้หญิง
อันนี้ได้อันนี้ได้
ถามในเมื่อเรามาสายนี้อยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกนะครับว่าช่องเราก็ค่อนข้างวายค่อนข้างเยอะนะครับมีเพศอย่างอื่นมาจีบเราบ้างไหม
ครับครับ อ๋อเพศเดียวกัน
เพศเดียวกันเพศ LGBT อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อ๋อผู้ชาย ให้ผมคิดจริงๆมีเยอะกว่าพี่
ว่าแล้วมึงเป็นปกติไม่ทุกคนมันเป็นปกติเซนมันเป็นเรื่องปกติทุกคนก็เจอจีบเหมือนกันแต่เราก็
ใช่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  ใช่ มี
happy ใช่ไหมเราก็ไม่ได้รังเกียจเขาใช่ไหม
ใช่ใช่สนุกสนุก
ใช่สนุกเนาะเรา
เลยรู้จักคนเพิ่มไปไปมาได้เป็นเพื่อนกันอีก
สามารถเป็นเพื่อนกันได้เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้
ใช่
คนพวกนี้สนุกด้วยนะความหมาย
ใช่มึงถ้าไม่มี
ใช่
LGBT บนโลกจะไม่มีสีสันนะกูว่า
อ่าจริง
อยู่ด้วยมากๆบางทีผมติดสำเนียงมาด้วยพี่ติดจริตมานิดนึงแบบมือไปแล้วแบบ
กระเท ย
มึงดูคนในช่องกูกูถามหน่อยว่ามีคนคิดว่ากูเป็นกี่คน
กูยังเป็นเลยกูยังคิดว่ามึงเป็นเลยก่อนจะมาคุยกับคนเนี้ยโสดมานานไหม
มึงยังคิดเลย คนเนี้ย
ครึ่งปีมั้งครับน่าจะครึ่งปีประมาณครึ่งปีครับ
อุ้ย ก็นานอยู่
สำหรับกูนะสำหรับกูถือว่านานมาก
เพราะว่าพี่พลอยนั้น1 เดือน1 วันก็เยอะแล้ว ถ้าแบบพูดถึงสเปคคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรประมาณไหน
สเปค ตอนแรกอะผมคิดว่าผมเป็นคนไม่มีสเปคนะชอบก็ชอบชอบก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมานั่งคิดดีๆอะพี่ผมแพ้ผู้หญิงที่ตาสวย
เอ้ย
เออตาสวยแถวแถวตา
พริบตาสิ
มึงต้องดูสายตาที่น้องมองกูไปแบบ
ได้ไหมเซ็นได้ไหม
น่ารักพี่เขาน่า
ตา
อ๋อน่ารักมึงน้อง
รักพี่เขาน่ารัก
ตาสวยคือยังไงไม่เข้าใจ
อารมณ์ประมาณว่าเป็นคนมีตามีเสน่ห์อะแบบ
อ๋
อ๋อ
อย่างอะ
อยกตัวอย่างดาราหรือว่าอะไรที่เห็นชัด
ตาใบเฟิร์นนะตาแบบใบ
อ๋อ
ๆอ๋อใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
เฟิร์นอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่
อ่า
นี่ชอบเหมือนกันชอบเหมือนเลยแล้วปัจจุบันล่ะคนปัจจุบันล่ะ
ใช่ชอบชอบ คนปัจจุบันก็
ก็ไม่ได้
น่ารักน่ารักชอบมาก
มึงเนี่ยถามบ้านเขา
ถามว่า
จะแตกไหมเนาะ
จะแตกน้องพี่ขอโทษมันเป็นคำถาม หมายถึงว่าคนปัจจุบันอะตรงสเปคที่เราคิดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าตาผมว่าเขาตาน่ารักใช่เขาเป็นคนตามีเสน่ห์ก็แบบมองแล้วหลงอะไรอย่างงี้แบบเออประมาณนี้
แต่สุดท้ายก็ดูกันที่นิสัยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่สุดท้ายก็โดยที่นิสัยครับ
คนดี
ถามหน่อยถามหน่อยอันนี้อยากถามมากผู้หญิงแบบผมสั้นกับผมยาวชอบผู้หญิงแบบไหน
ถามหน่อยถาม
คิดว่าชอบผมยาวแต่ว่าตอนนี้คนที่คบอยู่ปัจจุบันเขาผมสั้นรู้สึกว่าก็น่ารักอีกแบบ
ผมสั้น สั้นเท่าพี่ไหม
สั้นแบบนี้ไหม
หรือว่ายาวกว่านี้
ยาวกว่านี้นิดนึง
ประมาณไหล่
ใช่ก็น่ารักเหมือนกันเออ
มันก็ดูกึ่งยาวอยู่
อันสเปคผู้ชายเป็นแบบไหน
ใช่ เดี๋ยว
ก็จะวนตลอด
วนเข้าเรื่องนี้เลยในเมื่อเรามาถึงคำถามอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้กูรู้มาเบื้องต้นแล้วมึงก็มีแบบคนมาติดต่อไปเล่นซีรีส์นู่นนี่นั่นอะไรพอสมควรมีโมเดลลิ่งมีเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยมาติดต่อนู่นนี่นั่นพอสมควร
อื ม ไม่แต่ว่ารู้ได้ไงรู้ได้มากเออเป็นไทป์นั้นมาก
ไทยไงมึงไทยซีรีส์มาก อ่ะมีความสนใจที่อยากจะไปในวงการบันเทิงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งของเราที่เราจะแบบได้เติบโตไปด้านนู้นด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเอาจริงๆนะมึงตรงๆคือแบบมขเนี่ยคือกูไม่ได้อวยน้องนะแม่งแบบหน้าตาดีและมีความสามารถอะเยอะมันไม่ได้หน้าตาดีเฉยๆอะยกตัวอย่างเลยเดือนเวรคนหนึ่งที่สำคัญเลยก็อยู่ในแก๊งเดือนเวรทั้งหมดเลยพร้อมก็อยู่ในแก๊งเดือนเวรใช่ไหมแต่
อืม
ใช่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 
ก่อน นี่ก็น่าจะมึงคุ้นสักทีเถอะกูพูดหลายคลิปมากแล้วพร้อมเนี่ย
คุณใครเลย เรียนก็คือไม่ได้สนใจใครเลย
มึงมีผัวแล้วไง
เออถูกมีผัวตลอดไม่เคยว่างเลย
อยากว่างไหมล่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วผัวไม่
ถามน้องยัง
วันนี้ผัวไม่อยู่นะ
เอ๊ะ
ถามน้องยัง เรารู้จักกับพร้อมตั้งแต่ตอนไหนอะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งครับตอนเข้าไปในค่ายของดาวเดือนอ่ะก่อนที่จะขึ้นประกวดเหมือนซ้อมมาให้รู้จักแบบดาวเดือนทุกคณะมารู้จักกันเองก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ สนิทกันมากระดับไหน
มันมากระดับไหน
ระดับหนึ่งเลยแหละ
ระดับแบบว่าอยู่ๆมันก็โทรมาแบบเฮ้ยวันนี้กูไปนอนห้องมึงนะแล้วแบบมึงเป็นไรไฟมึงดับเหรอมึงลืมจ่ายค่าน้ำเหรอเปล่ากูเหงาแล้วก็มานอนห้องผมเลย
ง่ายดีเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนบอกพร้อมก็อยู่เซเลแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่เซเลแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มึงแก๊งเนี้ยเอาจริงๆปักพวกเดินเวรทั้งหลายเนี่ยอยู่เซเลเยอะมากกูนึกว่าศูนย์รวมแก๊งเดือนมึงจริง
มันเป็น family ครับพี่มันเป็น
ชวนกันไปอยู่หรือเปล่า
ๆมันเป็น family จริง
family
อันนี้ได้ชวนกันไหมหรือว่ามันบังเอิญ
ไม่ได้ชวนพี่มันไหลมาเองมาเองมาเองเรื่อย
เอามึงดู
อาจจะเห็นคนนั้นก็อยู่คนนี้ก็อยู่ก็เลยตามกันหรือเปล่า
ๆใช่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 
อุ้ยเซเลเยอะมาก
ทำไมเราไม่ย้ายไปอยู่เซเลจะได้บอกว่าเซเล
จะได้ถ่ายกันง่ายๆวะ
ลงมาห้องนี้นะคะจบเลย
ไม่ได้เจม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องเจ
โอ้ยน้องเจมมึง <laughs> อันนี้ก็รู้จักเจมด้วย
ปวดหัว
ใช่เจมส์นันตะคือผมไปทำงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยออกค่ายออกอะไรส่วนใหญ่เวลาสายแพทย์ไปอ่ะก็เจอพี่เจมส์บ่อยมากใช่
นั่นตะ อ๋อ ถามหน่อยน้ำหนักเท่าไหร่วะทำไมหน้ามึงเรียวขนาดนี้วะ
ตอนนี้เหรออ๋อผมฉีดโบท็อกซ์ ล้อเล่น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 
ชอบชอบ
ชอบ
ล้อเล่นครับก็น้ำหนัก54
อ่ะ
สูงเท่าไหร่
55 168ประมาณ
สูงกว่ากูหนักประมาณ53 54
ได้แต่พี่ปอยเขาแบบปั้นหุ่นเล่นหุ่น
เป็นกล้ามเนื้อพี่มันเป็น
ใช่มีแต่
ใช่เป็นกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
พี่น้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่ให้ทายกูเคยบอกแล้วนะ
จำไม่ได้
เอาให้เป๊ะนะเอาให้เป๊ะนะ
101
115
เฮ้ย
จำได้
มึงถ้ามึงจำไม่ได้กูจะฟาดให้หลายคลิปแล้วสูงล่ะสูงอ๋อสูง118
จำได้จำได้
ครับ
ก็ถือว่า
พอดีกำลังดี
พอดีถือว่ากำลังดีไอ้เต้าไงมึงไอ้เต้า
ตัวเล็กอะพี่
เต้า
ไงสมัยนี้ไงไอ้เต้าไงแล้วเจมดาวเหรอทีนี้เจมดาวที่เป็นตากล้อง
โอ้ยเจมส์ดาวที่รักคนเนี้ยที่รักที่รักคนเนี้ยรักมากๆใช่ถ่ายรูปด้วยกันบ่อยครับรู้จักกันตั้งแต่ปีหนึ่ง
ที่รัก ที่รักถ่ายรูปด้วยกันบ่อย คือเดี๋ยวบอกอีพลอยก่อนคือเจมดาวเนี่ยเขาเป็นตากล้องที่เด็ดที่สุดในมขเลยมึง
ผู้ชายหรือผู้ หญิงไม่ใช่
number one สาวน้อย
เป็นสาวน้อยเจมดาวไงดาวไงมึงเขาเป็นสาวน้อยน่ารัก
เจมส์ หรอ
นางนิสัยดีนางนิสัยน่ารักแล้วนางถ่ายรูปคนในมขตลอดใช่
ก็เลยรู้จักคนเยอะ
ใช่แล้วนางรู้จักคนในวงการบันเทิงเยอะเยอะมากเยอะพอกันกับกูเลยนะ
ใช่
connection นางก็เยอะมากเหมือนกันคือสนิทกับแก๊งเดือนเวรอะถ้าขึ้นรูปมาที่เองก็รู้แล้วว่าเป็นใคร
ใช่
ใช่
คนนั้นแหละ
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 คนนั้นแหละที่ถ่ายนั่นแหละเบื้องหลัง
<laughs> เบื้องหลังใช่ของดาวเดือน
ใช่ต่อไปมึงช่องเราอ่ะก็กลายเป็นเบื้องหลังเว้ย เพราะว่าไอ้เจมก็จะมาทำงานกับเราต่อไปเราจะมีรูปสวยๆแล้วนะมึง
อ๋อเหรอ จริงไหม
ครับ
จริงเลนละลายหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆตอนนี้ผมมีอัลบั้มหนึ่งของพี่เจมส์แต่ว่ายังปล่อยรูปเป็นรูปไม่ใช่อัลบั้มเพลงนะยังไม่ลอง
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง อ่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปเมื่อกี้เราถามเรื่องอะไรไปแล้ววะนี่นะ
จีบยังไง
จีบยังไง
ปกติจะถาม
ตอนไปจีบเขาอะถามหน่อยตอนไปจีบ
ตอนไปจีบแฟน
อ๋อ
แฟนอะ
มันไปจีบเขาเหรอ
คนจีบเขาใช่ไหมหรือเขาเป็นคนไปจีบเรา
ใช่ใช่ผมเป็นคนไปจีบเขาตอนแรกไม่ได้แบบ
อ๋อ
แฟนฟังไหม
สนิทกัน
เฮ้ย
ทำไมมันกลายเป็นรายการอะไรไปแล้วเนี่ยตอนนี้
สรุปถ่ายรายการเสร็จลงปุ๊บแฟนโทรมามันไม่
มึง
มึงพูดอะไรอ่ะมึงพูดอะไร
ได้จีบเขานะอ๋อไม่ใช่นะ
ตอนแรกคือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมมาลงเขาไปเล่นคำถามอะไรเงี้ยอาร์อะไรพวกเนี้ยใน
sorry
IG แฟนผมอ่ะเขาไปตอบแล้วเพื่อนผมก็ลงคลิปหนึ่งเปิดไปดูแล้วผมก็แบบ
เฮ้ยน่ารักจัง
เชี่ยน่ารักว่ะ แต่ว่าจริงๆคลิปนั้นอ่ะคือคลิปที่เขาพูดว่ามองหน้าเพื่อนเหมือนเพื่อนผมเป็นคนถ่ายอ่ะแล้วก็มองหน้าเพื่อนผมแล้วก็พูดว่า
อ๋อ
มีเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยมีเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
มี
ก็คือหลังจากนี้นะคะผู้หญิงทุกคนก็คือไปอัดคลิป
ไม่ ผมมองปุ๊บผมเห็นปุ๊บผมแบบเชี่ยผู้หญิงอะไรพูดคำว่าน่ารักชิบหาย
ในอาร์ตเราพูดดิ
ห่วย
ไม่น่ารักเลย
มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมึงคนเรามันก็ประทับใจในสิ่งที่ต่างกันคนเราก็มีสิ่งที่ชอบต่างกัน
เออก็ใช่ เห็นไหมคะเราพูดคำหยาบก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ต้องคำหยาบมันสร้างความสัมพันธ์ได้นะมึงถ้าเราใช้ในกรณีที่มันถูกคนแค่
เราก็พูดกับเพื่อนไง
ใช่ก็ใช้กับ
ใช่ใช่
เขาก็พูดกับ
เพื่อนอะไรอย่าง
ใช่ใช่
เพื่อนเออ
เงี้ยได้เราก็แค่ใช้ให้ถูกกาลเทศะบางทีมันขึ้นอยู่กับการใช้ด้วยถ้าเราใช้ถูกที่ถูกคนก็ไม่เป็นไรนะครับสาระ ในเรื่องของความรักก็ผ่านไปแล้วต่อไปเราก็จะมาเข้าเรื่องกลับมาสู่มข.นิดนึงด้วยความที่มข.เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงในด้านแบบตืดตืดตืดอะไรอย่างนี้ จริงๆกูรู้มึงว่าร้านอะไร
หมายถึงออกกำลังกายด้วยตึ๊ดตึ๊ดเลย
ไม่ใช่ เด่นเหลือเกินมข.เราเนี่ยร้านไหนที่เราชอบไปหรือว่าประทับใจมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ปกติผมทานแต่นมอ่ะพี่
หน้ามึงนมมากหน้ามึงใสมากเซน
ล้อเล่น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 
หน้ามึงใสมาก
กินข้าวหมักก็ได้อะเบียร์นั่นแหละเออ
อ๋อเข้ามาเข้ามา
ปกติจะไปกินข้าวหมักที่ร้าน
จะไปที่ร้าน รอพอ
โอเครีเพกาวนี่แหละ
มึงถามหน่อยใครมาไม่ตอบร้านรีเพย์บ้างอีเหี้ยแก๊งเดือนน่ะ
เอาเราก็ไปร้านรีเพย์กันหมดเลย
รีเพย์หมด ร้านรีเพย์หมดเลย
ใช่ ใช่เดินเข้าไปคิดว่ากองประกวดแม่งเฮ้ยเดือนดาวเดือน
จริง
ใช่ไหม
เยอะชิบหาย
จริงจริงจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ต้องเชื่อกันได้นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปที่พวกดาวเดือนมันจะมาออกคอยดูว่ามันจะตอบร้านอะไร
แล้วลองถามใช่ไหมเออ
ไม่ได้เตรียมกันมา
ไม่ได้เตรียมด้วยทำไมถึงชอบรีเพย์
อะไรอย่างงี้ เพื่อนส่วนใหญ่ของผมมาไปรีเพย์
มันก็อยู่นั่นด้วยไง
อ๋อมันก็เลย
มันก็ต้องไปกับ
เพื่อนอยู่นั่น
ต้องไปเออก็
เพื่อน
ใช่ใช่
ใช่
เออเพื่อนอยู่นู่นก็ต้องไปกับเพื่อนแล้วนอกจากเพื่อนที่เราไปด้วยกันแล้วอะแบบกลุ่มที่เรานัดกันแล้วว่าโอเควันนี้เราไปนะเข้าไปปุ๊บก็คือเหมือนแบบ
ใช่
ไปเจอคนอื่น
ไปเจอคนอื่นที่เป็นเพื่อนเราเหมือนกันหมดเลยแม่งอยู่
ที่รู้จัก
คนก็ใช่ใช่
ทุกโต๊ะเลยอะ
เออ
มันก็จะเป็น connection บวกเป็นรู้จัก
ใช่
มันก็ดูสนุก
กันไป
ใช่
ดีนะถ้าเข้าไปแล้วรู้จักคนแบบ
สนุกดีนะ ได้รู้สังคมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยคือการไปร้านเหล้าให้ถูกวิธีคือได้สังคมได้มิตรภาพได้เพื่อนไม่ใช่ไปร้านเหล้าแล้วได้สาระอย่างเดียวโอ้ทุกคนอย่าไปคิดอย่างนั้น
แต่มันก็มีข้อเสียนะเอาจริงๆไม่เข้าไปแล้วแม่งเจอทุกคนอะคือเมาหัวทิ่มกลับบ้าน
เออใช่
เดินไปไหนก็อ๋อชนหมดทุกโต๊ะเลยแม่ง
โต๊ะใช่ไหมเออ
แต่ถ้าเราแบ่งเวลาได้ก็โอเครับผิด
อืม
ครับ
ชอบตัวเองได้ก็โอเค
ใช่
ใช่
ไปกินยังไงก็ได้ขอแค่รับผิดชอบตัวเองได้ดูแลตัวเองได้โอเคใช่แค่นั้นก็ไม่เดือดร้อนทั้งตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่เดือดร้อนใครแล้วอย่างนี้ก็โอเคนะครับโอ้มีสาระอีกแล้ว
อืมตื่นไปเรียนได้ คลิปนี้สาระมาก
มึงคลิปนี้สาระอีกแล้ว อ่ะเข้าสู่ช่วงอะไรของเราพลอยช่วงอีสัตว์มึงอยู่กับกู กูฟาดอีสาระ
ช่วงอะไรอะกูลืม
อีห่านี่
กูรู้แค่ว่าต้องเล่นเกมอะแต่กูจำชื่อไม่ได้
เก
ทาย
คำภาษา
คำ
เขมร ทายคำภาษาเขมรพี่อาร์ตอะเขาพูดเขมรเป็น
อ๋อ
เห็นคนเขมร เอาไม่ตกใจเหรอ
อย่าไปใกล้มัน
ช้าดีเลย์ไป
เซน ดีเลย์ไปแล้ว
ดีเลยผมขอโทษ
ดีเลย์ไป
อ๋อโอเคเราเนี่ยก็มีความช่ำชองในด้านภาษาเขมรนะฮะวันนี้ก็จะพาน้องมาเล่นเกมเป็น
ขอโทษ
talent ของรายการใครมาก็ต้องได้เล่น
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีพี่ช่วย
คำแรก ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีพี่พลอยเป็นตัวช่วยเพราะพี่พลอยเขาก็ไม่รู้ภาษาเขมรเหมือนกัน
อ๋อ
เริ่มที่คำแรกคำว่าตึก
อะ
ตึกตึก
ตึก
แปลว่าอะไรในภาษาไทย
อ่ะ
ขอใช้หนะครับ
ดินน้ำลมไฟ
โอ้
โอ้ยตอนนั้นตอบอะไรอ่ะ
มึงตอนนั้นมึงเอาอะไรออกไปอ่ะใช่ตอนนั้นเล่นกับน้องพาร์ทอ่ะดินน้ำลมไฟอ่ะลองคิดสิตึก
พลาด ตอนนั้นเล่นอะไรไปวะ
ตึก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 
ตัดไฟออก
เอ้ย
ไม่ต้องถูกแล้ว
ก็ตอนนั้นมึงต่อไฟเวนก็ตอนนั้นมันเฉลยไฟไง
ถ้าผมวิเคราะห์นะก็แบบตึกมันแบบดูหนักแน่น
เอ้ยโอเค
มันดูหนักแน่น
อันแน่น
มันน่า
ตัดน้ำออก
จะดินน่าจะดิน
ดินไอ้พลอยตอบอะไร
เออ เออตอบดินเพราะดูเข้าท่า
เอาดูข้อท่าเฉลยนะครับเฉลยเป็นคำตอบที่ผิดนะครับโอ้
เออดู เอา
แต่วิเคราะห์ดีมาก
เออแต่วิเคราะห์ดีไงใช่มันวิเคราะห์จนแบบเออน่าจะใช่แหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่วิเคราะห์ดีมากมึงวิเคราะห์ดีมากเอียน่าจะใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะแปลว่าน้ำ
อ๋อน้
ซึ่งมันหาจุดเชื่อมโยงยากอยู่สำหรับข้อนี้นะ
แล้วมันเชื่อมโยงยังไงไหม อ่ะอี
คำที่สองคำว่าแคแปลว่าอะไรระหว่างคำว่าวันเดือนปีพศ
อุ้ย
ำวันเดือนปีพศ
เอาใบให้วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งนี่กูใบแล้วอะไรที่เกี่ยวกับวันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งวันอะไรอันนี้มันคือวันอะไร
คะนองเหรอน้ำคะนองเหรอ เดือน วัน
วันลอยกระทง
ลอยกระทงใช่
วันลอยกระทงวันลอยกระทงมีอะไรสำคัญบ้างลองคิด
มีช้อยมีวันเดือนปี
มีวันเดือนปีพศ
พศมันเป็นปีใหม่ไงปีใหม่ไทย
อันที่เป็น ปีใหม่ไทยสงกรานต์
อ้าวเชี่ยชิบหาย ปล่อยเบอร์ผมขอเล่านิดนึงแล้วกันเอาจริงๆสำหรับผมนะมีเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ว่าผมทำไม่ได้
เสียตัวตอนมาสงกรานต์
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือผมเรียงเดือนไม่เป็น
อ๋อจริง
อ๋อ
ผมนับเดือนไม่เป็นถ้าพี่พูดชื่อเดือนมาแล้วถามว่าอันนี้คือเดือนที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยผมตอบไม่ได้
ไหม
เดือน12คือเดือนธันวา
อ่าใช่ผมเกิดเดือนนั้นผมรู้แค่นั้น
มึงทายมามึงทายมา
โอเค น่าจะเดือนเดือน
ต่ออะไรต่อเดือนใช่ไหมเดือนเฉลยนะครับเฉลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดือน
ไม่
เคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าแข
เออใช่คนคุ้น
แข แปลว่าดวงจันทร์
เอาเหรอ
อ๋อ
แล้วดวงจันทร์มันก็คือเดือนดวงดาวดวงเดือนรัศมีแข
เดือนอ๋อ
อ๋
อ๋อ
ก็คือ
อ
เออว่ะ
แขก็คือดวงจันทร์แขเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์หรือเป็นคำส้นตีนอะไรวะจำไม่ได้ในภาษาไทยอ่ะ
อ๋อ เออเออ
มันเป็นคำหนึ่งที่มันแปลว่าดวงจันทร์
อ๋อ
มันเหมือนคำว่าบุปผาพกาแปลว่าดอกไม้ถูกไหมแขก็คือดวงเดือนดวงจันทร์นั่นแหละรัศมีแข
โอเค อ่าดวงจันทร์
เพนแขเพนแขเพนก็เดือน
เออคือมันแขวะ
เอา
เมื่อกี้ผมก็เออไปผมก็ไม่รู้
เดือนเพ็ญสวยเย็นเย็นอารามเคยได้ยินไหมควาย
ไม่ ไม่เคย
ช่างมึงนั่นแหละรู้แต่ว่าแปลว่าดวงจันทร์ดวงเดือนนั่นแหละ
เอาโอเค
โอเค
มันก็นี่ก็คือจุดเชื่อมโยงระหว่างภาษาไทยกับภาษาเขมรที่มันเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วเป็นพี่น้องกัน
ตอนแรกกลัวมากว่าจะตอบผิดบท
เกือบสุดท้ายเกือบสุดท้ายมึงถาม
อ๋อถามข้อดีข้อเสียของตัวเอง
ข้อเสียของตัวเองมีข้อดีอะไรหรือว่ามีข้อเสียอะไร
คิดว่ามีข้อดีอะไรบ้าง
ถ้าข้อดีอ่ะผมค่อนข้างเป็นคนที่แบบอารมณ์ดี
กูว่ามันเป็น
อืม
ใช่
อีกคนอีกอย่างหนึ่งเป็นคนจริงจัง
เออจริงจังด้วยใช่
แต่ไม่ได้ซีเรียสนะสนุกแต่จริงจัง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบค่อนข้างคิดบวกที่พูดว่าค่อนข้างเพราะว่าบางทีคนเราอ่ะนะมันก็ต้องมีบ้างใช่เป็นคนที่เวลามีปัญหากับใครอาจจะไม่อยากปล่อยไว้มันจะรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะแบบถ้าทะเลาะกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือตามง้อเลย
มันก็ต้องมีบ้าง
<laughs> คือแบบไม่อยากมีปัญหากับใครเลยใช่
ต่อให้เราผิดใช่ไหม
ใช่ต่อให้เราผิดหรือเขาผิดหรือ
เอ้ยต่อให้เขาผิด
อุ้ยดีกูอยากมีเพื่อน
ใช่เขา
ใช่ไหม
แบบนี้
ผิดหรือต่อให้เขาผิดหรือเราผิดคือไม่อยากมีปัญหาไม่อยากแบบ
อืม
เราก็จะยอมคุยใช่ไหม
ปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยคือจะแบบจะใครพี่น้องเพื่อนใครก็แล้วแต่ผมจะแบบพยายามตรงนั้นเลยถ้ารู้ว่าปุ๊บงอนปุ๊บโกรธปุ๊บก็จะแบบพยายามทำให้แบบหายให้ดี
ดีนะมึง
อืม
กัน
ดีนะมึง
ใช่
ใช่ว่า
แต่ว่า กูว่าน้องเป็นคนมีเหตุผล
เออ
ใช่ใช่เป็นคน
น่าเป็นคนมี
ดูจาก
อารมณ์ร้อนแต่มีเหตุผล
เหตุผล
ใช่
การที่เราอารมณ์ร้อนในสถานการณ์ใดๆไม่มีผลดีต่อเราอยู่แล้วกับใครทั้งนั้นก็เลยจะพยายามแบบใจเย็น
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ยิง
เออใช่ไม่หยิ่ง
แก้ข่าว
ใช่
นะใครคิดว่าหยิ่ง
แค่หน้ามันเป็นอย่างนั้นหน้าในไอจีเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> จริงๆอ่ะผมจะเล่าให้ฟังประวัติหน้าที่แบบมายังไงตอนเด็กๆอ่ะผมชอบการ์ตูนเรื่องหนึ่งการ์ตูนนารูโตะ
เฮ้ยนารูโตะนี่มาเลยซาสึเกะกับกูมามึงมา
ใช่ ใช่ซาสึเกะพี่
ซาสึโนะโอะมึงภาษาอิน
กูรู้แต่โดเรมอนนะ
ต่อ
ไอหน้าผมที่มันค่อนข้างหยิ่งเนี่ยมันมาจากซาสึเกะเว้ยพี่มันเป็นแบบ inspire มาก
โอ้ใช่ซาสึเกะ
ตอนนั้นผมเปิดเข้าไปดูแบบ
อ๋อนางหน้าหยิ่งเหรอ
นั่นแหลมๆแบบนี้เลย
แบบเย็นชามากแล้วผมเชี่ยแม่งเท่ว่ะก็เลยแบบไม่ยิ้มเลยตั้งแต่เด็ก
อืมก็เลยชอบเท่อะไรอย่างเงี้ยไหม อ๋อ
ไม่
มันเท่จริงๆแบบเวลาพ่อถ่ายรูปเขาจะผมก็จะแบบ
อ๋อก็เลยติดเป็นนิสัย
มันเลยติดคือแบบเวลาถ้าหน้านิ่งอ่ะคือแบบจะค่อนข้างดูหยิ่งแต่ว่าจริงๆผมไม่หยิ่ง
เนี่ยดูจากการคุยก็รู้แล้วว่าไม่ยิง
ใช่ <laughs> ผมว่าไม่หยิ่งคนหลายคนอ่ะอาจจะเข้าใจผิดว่าขี้เก๊กหยิ่งอะไรเงี้ย
จริงๆไม่
ใช่ ไม่ข้าง
เจอก็ทักได้ถูกไหม
ทักได้ผมค่อนข้างปัญญาอ่อนเลย
ได้ ใช่ดูจากการคุยแล้ว
อ่ะแล้วข้อเสียล่ะ
ข้อเสียละข้อเสียทีนี้ข้อเสีย
ข้อเสียเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจมันน่าจะเป็นทุกคนเนาะใช่ไหมแต่จะเป็นคนที่ขี้เกียจแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะพี่แบบ
มันมีโมเมนต์นั้นบ้างแหละ
เออบางทีก็ขยันใช่ไหม
บางทีก็จะแบบบางทีคึกคึกไปเลยแล้ว
ขี้เกียจก็คือไม่อ่านเลย
ขี้เกียจคือนอนทั้งวัน
ใช่ มันไม่มีอารมณ์อ่ะ
ใช่ ไปอ่านตอนจะสอบอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ก็เป็นเบื้องต้นที่เราพาเซนมารู้จักกับทุกๆคนนะครับก่อนที่เราจะมี
มีอะไร
<laughs> ก่อนที่เราจะมีรายการอื่นๆไงเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันนอกจากมีช่วงเพื่อนฝ่ายก็จะมีช่วงที่เราไปทำกิจกรรมด้วยกันนอกสถานที่นู่นนี่นั่นรีวิวแบบสนุกสนุกสไตล์พวกเรา
อ๋อ อืมใช่ ถ้าใครอยากให้น้องไปด้วยก็พิมพ์มานะคะใช่พิมพ์มาเลยอยากให้พาไปร้านกาแฟหรืออะไร
request มา คอมเมนต์มานะครับอยากพี่เซนพาไปไหนอยากรู้จักพี่เซนเพิ่มเติมอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับจะมาตอบในคลิปหน้าๆเพราะว่าเซนจะมาอีก
มาอีกครับ
เอ้
เอ้ย
ยน่ารักมากน่ารักมาก
มึงไม่มาได้ไงวะเดือนเวนเอ้ยเจมี่เจมเอ้ยคนสนิททั้งนั้น
เพื่อนทั้งนั้น
ทั้งเพื่อนทั้งนั้นที่จะมาอยู่ด้วยกันนะครับตามช่องนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าความสนุกจะรอทุกคนอยู่แน่นอนนะครับอ่ะก่อนจากการฝากผลงานตัวเองหน่อยแล้วก็ IG ไง
ตอนนี้มีอะไร
อ๋อ IG ครับก็ ZENSHICKEN ครับเซนชิเก้นครับผม
อ่ะกูขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะ EP นี้บักเซนเขินกล้องบักเซนไม่ค่อยกล้ามองกล้องเลยเขิน
ไม่เขินเขินจริงๆ
กูพูดให้เลย
เอออย่าว่าแต่ไม่มองกล้องหน้ากูก็ไม่มองมองแต่หน้า
อันนี้เป็นคลิปแรก
มันมองแต่หน้ากูใช่เดี๋ยวต่อไป
มึงเออ
ครับ
ก็ชิน
โอเคเดี๋ยวต่อไปมองสองคน
สามารถมาติดตามพวกเราทั้ง3คนได้อยู่ใน IG ตรึ้งนะครับก็จะแบบอัปเดตข่าวสารนู่นนี่นั่นของพวกเราทั้งหมดเวลาไปทำอะไรด้วยกันอย่างใน IG นะครับก็
ครับผม
ไปติดตามกันได้นะครับพูดเป็น message YouTube ถ้าใครชอบต้องทำยังไงบ้างครับ
กดไลค์นะครับฝากกด
กด
subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ
โอ้ ย
แล้วจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆ
ปิดรายการให้ด้วย
พอได้ไหมพอได้ไหม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาที่เราทำคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันเหตุการณ์นะครับทุกๆคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย